สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่องเดอะสามรีวิวนะครับ วันนี้จะมารีวิวการ์ดแบล็กพิงค์ โอ้ย การ์ดแบล็กพิงค์นะครับ นี่เลย ซื้อมาวันนี้จากงานเกษตรนะครับ วันนี้เลย ซื้อมาวันนี้เลยสดๆร้อนๆ ซื้อจากงานเกษตรอันละ 60 ซื้อมาสองอัน 120 บาทนะ ซื้อจากงานเกษตร ซื้อมาสองอันนี้เลย ทางหลังก็นี่พร้อมลายเซ็นด้วย นี่เลยนะครับ ทางหลังอย่างนี้ ข้างบนเขียนว่าแบล็กพิงค์นะครับ นี่เลย นี่นะครับ ข้างบนเขียนว่าแบล็กพิงค์ ข้างล่างก็เขียนแบล็กพิงค์เหมือนกันนะครับ นี่ ข้างๆก็เขียนแบล็กพิงค์ นี่เลยนะครับ ผมซื้อมาวันนี้อันละ 60 บาท มันมีหลายอันนะ มันมีหลายแบบอะ เลยซื้อมาสองอันนี้เลยนะครับ มาแกะกันเลย นี่มันเป็นการ์ดนะ หมดแล้ว นี่เลยนะครับ พี่ลิซ่า เจนนี่ จีซู โรเซ่ ครบสี่คนเลยนะครับ นี่เลย นี่การ์ดแบล็กพิงค์นะครับ ไม่ซ้ำเลยนะครับ มีหลายแบบนะครับ ครบสี่คนเลยนะครับ ครบสี่คนเลย นี่ นี่เลย ครบสี่คนเลยนะครับ โอเค นี่ มีทั้งหมดสี่คนนะครับ นี่เลย โอเค โอเค แล้วก็กล่องต่อไป กล่องนี้นะครับ กล่องนี้ ผมสะสมแบล็กพิงค์เหมือนกันนะ ไม่ใช่สะสมพวกการ์ดอย่างอื่น โมเดลอย่างอื่นนะ ผมก็สะสมแบล็กพิงค์เหมือนกันนะครับ โอ้ย หมดแล้ว ข้างในหมดแล้ว นี่เลย แบล็กพิงค์สวยนะครับ ถ้าใครสายแบล็กพิงค์ก็ซื้อมาเก็บได้นะ เป็นอัลบั้มได้ ซื้อมาเก็บได้นะครับ นี่ ถ้าใครสายแบล็กพิงค์อยู่แล้วนะ ซื้อมาเก็บได้นะ เป็นอัลบั้มนะครับ สะสมเอาไว้ นี่เลย ถ้ามีคนซื้อต่อจากผมนะ ถ้าผมไม่ขายอะ <laughs> ผมไม่ขาย ถ้าคนซื้อต่อผมนะ ผมไม่ขาย สะสมอย่างเดียวนะครับ นี่เลย สวยทุกรูปนะ โอ้ มีรูปขาวดำด้วย นี่เลย มีรูปขาวดำด้วย นี่เลย มีหลายแบบเลยนะ รูปเนี่ยนะครับ มีหลายแบบเลย อ่ะ รูปขาวดำอีกรูปหนึ่งแหละ นี่เลย คราวนี้ผมจะถ่ายยาวๆหน่อยนะครับ นี่เลย ตอนถือดอกไม้ก็มี โอ้ย โฟกัสหน่อย เออ ตอนถือดอกไม้ก็มีนะ นี่เลย มีแค่นี้นะครับ มีหลายใบอยู่ มา เอามาใส่แฟ้มกันนะครับ ผมก็เตรียมแฟ้มมาแล้วเป็นอัลบั้มนะ มาดูแบล็กพิงค์ในแฟ้มผมบ้าง นี่เลย นี่นะครับ เดี๋ยวปรับกล้องอีกนิดนึง นี่เลยนะ ผมก็สะสมนานแล้ว ประมาณ 3 ปีได้อะนะครับ แบล็กพิงค์สะสม 3 ปีได้ นี่ ผมก็เก็บสะสมแบล็กพิงค์เหมือนกัน ถ้าใครสายแบล็กพิงค์นะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าใครสายแบล็กพิงค์ซื้อมาเก็บได้นะครับ ห้ามพลาดเลย เป็นอัลบั้มนะ ที่ผมมี มีรูปแค่นี้แหละ มีไม่มาก นี่เลย นี่เลย โอเค อย่างนี้ เกือบเต็มอัลบั้มนี้แล้วนะ อันนี้ผมซื้อปีที่แล้ว เนี่ย พวกเนี้ย ผมซื้อปีที่แล้วนะ นี่นะครับ ครบเลยห้าคน เอ้ย ไม่ใช่ห้าคน สี่คน นี่ อีกคนหนึ่ง แล้วก็นี่อีกคนหนึ่ง สี่คนเลยนะ ตอนแรกๆผมไม่ค่อยรู้จักแบล็คพิงค์หรอกนะครับ มีคนว่าเพลงนี้เป็นแบล็คพิงค์นะ ที่ผมฟังอยู่อะ ผมก็ไม่รู้มันเป็นเพลงแบล็คพิงค์ มีคนบอกว่าเพลงนี้มันเป็นแบล็คพิงค์นะ เลยถึงรู้นะครับ นี่เลย นี่แบบนี้แล้วก็เอามาใส่เลยนะ ให้เต็มอัลบั้มเลย โอ้ย คือใส่ทีละลูกนะ ถ้ามีแบล็คพิงค์ขายอีก เดี๋ยวผมเอามารีวิวอีกนะครับ ถ้ามีอีกนะ เดี๋ยวผมเอามารีวิวอีก โอเค เดี๋ยวผมเอาการ์ดลงก่อน เก้าอี้มันเล็กนะ เดี๋ยวถ่ายไม่ถนัด ถ้าใครชอบแบล็คพิงค์เนี่ย ผมก็ชอบเหมือนกันแบล็คพิงค์ ผมก็ตามไปเก็บทุกคอลเลกชันเลยนะครับ เสื้อใบพัด เป๊ปซี่ที่มันเป็นกระป๋องนะ ที่มีลายแบล็คพิงค์อ่ะ ผมก็เก็บเหมือนกัน ถ้าเป็นลายแบล็คพิงค์เนี่ยนะครับ ผมก็ซื้อมาเก็บเลย ผมก็หาคอลเลกชันอย่างอื่นเหมือนกันนะครับ คอลเลกชันอย่างอื่น ไม่ใช่รูปอย่างเดียวนะครับ ผมมีใบพัดกับเป๊ปซี่ที่เป็นกระป๋องเป๊ปซี่นะ ผมก็มีแล้วครบด้วย ผมก็ตามเก็บเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ถ้าเจอเดี๋ยวผมซื้อมา โอเค จะเต็มแล้ว อีกสองช่องเต็ม โอเค ใส่เข้าไป คลิปนี้จะถ่ายยาวๆนะครับ เต็มแล้วนะครับ เต็มแล้วคอลเลกชันแบล็คพิงค์ โอเค เก็บใส่ปลอกเข้าไว้ เป็นคอลเลกชันของสะสมนะครับ โอ้ย ทำไมมันใส่ไม่ได้ครับ โอเค ใส่ได้แล้ว เป็นคอลเลกชันแฟ้ม ต่อไปแฟ้มที่สอง ขึ้นแฟ้มที่สอง แฟ้มที่สองยังไม่มีอะไรนะ เนี่ย เป็นช่องว่างๆนะครับ โอ้ย โอ้ย โดนกล้อง เมื่อยนิดหน่อยเลย ผมยืดขานะ ผมนั่งกับพื้น ไม่ได้นั่งบนเก้าอี้ เมื่อย โอเค ถ้าคนให้ราคาเท่าไรเท่าไรนะ ถ้าคนให้ราคาเยอะ ผมก็ไม่ขายอยู่ดี ผมชอบสะสมนะครับ ให้ราคาแพงแค่ไหนผมจะไม่ขายนะครับ เพราะว่าผมชอบนะ ความสุขของผมนะครับ ที่ผมซื้อมาสะสมเอาไว้ ความสุขของผม โอเค เดี๋ยวผมหาการ์ดแบล็กพิงค์มารีวิวอีกนะ การ์ดใหม่ๆนะครับ ที่ผมยังไม่มีนะครับ โอเค โอเค เก็บใช้เรื่อยๆ เรื่อยๆ จะถ่ายยาวๆเลย จะ 11 นาทีแล้ว <laughs> 11 นาทีแล้วอะ คิดดู ต้องถ่ายยาวๆนะ ผมก็ถ่ายตอนใส่แฟ้มด้วยนะ ใส่ยังไงนะครับ มือใหม่หัดสะสมแบล็กพิ้งค์ ซื้อมาการ์ดมากับแฟ้มเนี่ยนะครับ แฟ้มใส่การ์ดนะ ซื้อแฟ้มใส่การ์ดมานะครับ ก็เรียงแบบนี้มันสวย ถ้าไม่มีแฟ้มใส่อะ ไม่สวยเลยนะครับ แนะนำซื้อแฟ้มมาใส่การ์ดดีกว่านะครับ สวย สวยกว่านะครับ โอเค ใส่เรื่อยๆ โอเค ใส่เรื่อยๆ ไม่รีบนะ ไม่รีบ ผมจะกะจะถ่ายยาวๆนะครับ โอเค โอเค ใกล้หมดแล้ว โอเค ใกล้แล้ว เหลือไม่กี่ใบแล้ว หมดแล้ว นี่นะ การ์ดแบล็กพิงค์ที่ผมซื้อมาวันนี้นะครับ ถ้าใครว่าสวยคอมเมนต์หน่อยนะครับ ถ้าใครว่าสวย ถ้าใครชอบแบล็กพิงค์ช่วยคอมเมนต์นะ FC แบล็กพิงค์นะ ถ้าใครชอบแบล็กพิงค์คอมเมนต์ FC แบล็กพิงค์มานะครับ ถ้าใครชอบแบล็กพิงค์จริงๆ นะ นี่เลย นี่นะครับ มีแค่นี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะ หาซื้อ ถ้าใครชอบแบล็กพิงค์หาซื้อได้นะครับ ลองหาออนไลน์ดูนะครับ ลองหาซื้อออนไลน์ดูการ์ดแบล็กพิงค์นะ นี่เลย แฟ้มนี้เต็มแล้ว กำลังขึ้นแฟ้มนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยกันนะครับ อย่างนั้นขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย